พี่สายฝน นักมวยไทยชื่อดังโพสต์สุดซึ้งถึงน้องชายหลังฆ่าพ่อตัวเองชนิดไม่มีใครคิดมาก่อนพี่สาวสายฝนรัตนภานุนักมวยไทยชื่อดังดีกรีแชมป์ปูนเสือช่องเจ็ดสีโพสต์ถึงน้องชายหลังก่อเหตุฆ่าพ่อตัวเองวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากที่สายฝนรัตนภานุนักมวยไทยชื่อดังจัดการฆ่าพ่อตัวเองและหนีตำรวจไปก่อนที่สุดท้ายจะถูกตำรวจสภ.เมืองยะลาร่วมชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดยะลาสามารถจับกุมตัวสายฝนได้แล้วภายในหมู่บ้านตะโลสาลีหมู่สี่ต.บันนังสาเรงอำเภอเมืองจังหวัดยะลาล่าสุดซูไบดาวานิพี่ของสายฝนโพสต์เฟซบุ๊กถึงเรื่องนี้สุดซึ้งว่ายอตรีมอกาเซอย่างสุดซึ้งกำลังใจจากทุกๆท่านที่ส่งกำลังใจและมาเยี่ยมให้กำลังใจไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นล้วนแล้วเป็นบททดสอบของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ได้กำหนดไว้แล้วเป็นบทเรียนสอนใจให้ใครอีกหลายๆคนไม่ว่าใครจะว่าน้องมากมายขนาดไหนสำหรับพี่ครอบครัวน้องเก่งที่สุดเพราะน้องคือเสาหลักของบ้านดูแลพ่อแม่ส่งเสียน้องๆเรียนหนังสือเก็บตังค์ซื้อที่ดินสวนทุเรียนให้พ่อแม่น้องๆดูแลสร้างบ้านให้พ่อแม่ถ้าเขามีสติเขาคงไม่ทำต้องขอบคุณน้องชายมากๆที่ช้าช่วยดูแลพ่อแม่มาตลอดและทุกกำลังใจที่มอบให้กับครอบครัวขอให้น้องปรับปรุงเป็นคนใหม่ที่ดีเหมือนเดิมนะคะทำเอาคอมเมนต์จากแฟนๆในโลกโซเชียลแห่มาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้หน้าข้อผิดพลาดยังมีทางแก้ไขขอเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ตลอดไปสู้ๆนะเซ็งน้องรักขอให้ผ่านมันไปด้วยดีนะคะเป็นกำลังใจยอและครอบครัวเท่าที่รู้จักยอเป็นคนเรียบร้อยมากเป็นคนดีคนหนึ่งค่ะ